สวัสดีครับเอกกี้ผม Fixstation ดุสิตนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มาดูเนื้องานครับผม โอเค อันนี้เป็นงานจาก เอ่อ user นะครับ ที่ เอ่อ น่าจะเป็น เอฟ ซี จากใน YouTube นะครับ ส่งมานะครับ เป็น ไอโฟน เจ็ด Plus นะ รายละเอียดของเครื่องนะครับ ไอโฟน เจ็ด Plus อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า ก่อนหน้านี้ซื้อต่อเขามา เช็คใส่ซิมโทรเข้าออกได้ปกติทุกอย่าง ชาร์จแบตจนเต็มแล้วปิดเครื่องไว้ประมาณครึ่งเดือนครับ พอจะส่งให้ลูกนั้นเปิดไม่ติด โอเค มาดู ก็ตัวนี้คือตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าจะทำออกสื่อให้นะครับ อธิบายทุกอย่างที่จะอธิบายได้นะครับ ขอให้แค่ว่าถ้าท่านใดที่ดูแล้วคือ อ่า เขาเรียกว่า ดูแล้วเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ แล้วก็สามารถฝึก ฝึกซ้อมในส่วนที่ตัวเองยัง ยัง ยังไม่ ยังด้อยอยู่ครับ ยังถือว่ายังไม่ ยังไม่ ยัง ยังไม่สมบูรณ์อ่ะ ก็คือมันจะต้องทำได้แน่นอนนะ อ่ะ ผมแกะเครื่องก่อนเลยเครื่องใครวะ ใครวะ เออ นี่ก็ปิดอยู่วะ สิบเอ็ดเหรอ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ พอดีมันมีเครื่องที่มันดังก็เลย ปิดเครื่องปิดเสียงก่อน โอเค มาแกะต่อครับ โอเค สภาพภายในเท่าที่ดูก็ น่าจะเป็นเครื่องที่ เอ่อ มิกมานะครับ ก็คือถาดซิมจะเป็นสีหนึ่งนะครับ แล้วก็สวิตช์ volume นะ สวิตช์ สวิตช์ power อะไรก็เป็นสีหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นสีชมพูนะ นะ power ก็ไอ้ปุ่ม volume ก็เป็นอีกสีหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไงตัวนี้คือ ก็ให้จบที่เรื่องของการซ่อมนะครับ ไขน็อตออกก่อน ทุกครั้งที่เวลาแกะเครื่องออกมาแล้วนะครับ พยายามแยกจอออกจาก ตัวบอร์ดออกก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เกิดการเสียหายนะครับ บางที พอดี เอ่อ สมมุติว่าเราเนี่ยเราแกะแค่ชุดซิงค์ล่างเนี่ย แล้วเราไม่ได้แกะชุดซิงค์บน มันทำให้ แพรชุดบนเนี่ย เนี่ยที่มันเป็นแพรกล้องหน้าเนี่ย มันคาอยู่บางทีพอเราไปขยับไปปุ๊บ ไปมาปุ๊บ แพรชุดนี้ฉีก กลายเป็นว่า กล้องหน้า ขาดนะครับ เข้ากล้องไม่ได้ หรือไม่ก็คือลำโพงไม่ดัง ก็กลายเป็นต้นทุนเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็ต้องพยายามระมัดระวัง เนี่ยเราดึงออกก่อนปั๊บนะแล้วเราก็มาเอาจอออกปั๊บปั๊บ เนี่ยมันก็แยกมาได้อิสระก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ อ่ะมาจับกระแสดู supply มาจับ supply ดูก่อนว่ากระแสเครื่องเป็นยังไง ดูที่มุมล่างขวาของจอนะครับ อันนั้นคือเป็น power supply นะครับ ผมตั้งแรงดันไว้ที่ สามจุดแปด โวลต์นะครับ ต่อ supply เข้าไป นะช็อตนะครับ ช็อต ห้า แอมป์ power supply ผมสามารถทำกำลังได้ถึง ห้า แอมป์นะครับ ประกบไปปุ๊บ ช็อต ห้า แอมป์ นะ ก็คือแปลว่า ไฟหลักนะ ไฟหลักที่เลี้ยงเครื่องเนี่ยช็อตแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าจะช็อตตรงไหน อ่ะ มาแกะออกมาให้จบ ตรงเนี้ย ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่าเนี่ยชุดเนี้ย ช่างมือใหม่บางคนชอบจะไม่แกะนะครับ แล้วก็คือเอาขึ้นมันมาทั้งอย่างเงี้ย ตอนเอาขึ้นอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ตอนใส่บางทีมันจะหักนะ พอมันหักก็กลายเป็นว่าจะเจออาการ <coughs> สัญญาณสวิง ซึ่งเวลาส่งงานไปมันก็จะ ไม่ happy ทั้ง ผู้ใช้และและผู้ที่ทำงานจบนะครับ ฉะนั้นก็คือถ้าแกะออกหมดเนี่ยมันจะไม่มีปัญหา แกะ ไอโฟน เจ็ด ใช้น็อต เอ้ย ใช้ไขควงสามแบบนะครับ เอ่อ หัวหมุด สามแฉก แล้วก็สี่แฉก อ่ะ สี่ตัวนี่ แล้วก็มีไข ไขควง เอ่อ ที่ ที่ก้นมันด้วยนะครับ ก็คือเป็นไขควงดาว เนี่ย อันนี้ใส่น็อตมาน่าจะผิดนะ อ๋อ ไม่ผิด เครื่องตัวนี้เจตนาที่ผมคิดไว้นะครับ ก็คือถ้าจบที่การช็อตที่ C ใน V-main นะครับ ผมจะคิด เอฟ ซี ท่านนี้ ห้าร้อย บาท และค่าส่ง หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเป็นแค่นั้นนะ อันนี้คือแกะดูพร้อมกันนะครับ ผมตั้งกล้องไม่เคยตัดต่อ คือเป็นยังไงว่าตามนั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เคยมี น้องๆนักเรียนนะครับ น้องๆนักเรียนหรือผู้ที่ท่านที่ผมผมขออนุญาตเรียกว่าขัดสนทางด้านเรื่องเรื่องเรื่อง การจ่ายการจ่ายค่าซ่อมนะครับ คือผมอะยินดีที่จะทำให้นะครับสำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนที่ขัดสนกับผู้ที่มีรายได้ขัดสนนะครับ ซ่อมให้ในงบที่ที่เป็นไปได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขอให้อยู่ที่ว่าคุณคือคนขัดสนจริงๆ คุณคือนักเรียนที่ที่มีความต้องการใช้แล้วก็ขัดสนจริงๆนะครับ บางคนผมเห็น เอ่อ ก็มีหลายคนนะครับที่คือทักมาคุยกับผมบอกว่า เอ่อ ช่วยทำตัวนี้ให้ในราคา หนึ่งร้อย ได้ไหม ตามคลิปอะไรเงี้ย ผมกดเข้าไปดูโปรไฟล์ เอ่อ กำลังไปกินสุกี้เจ้าดังอยู่ในห้าง ผมก็มองว่าทำไมผมต้องทำให้ในราคา หนึ่งร้อย นะครับ ก็อันนั้นคือไม่ได้ว่าการเพียงว่าผมแค่มีความรู้สึกว่ามันไม่สมควรเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ มาดูก่อนว่า <coughs> ถ้าดูด้วยสายตาเปล่าก่อนเลยว่าจะเจออะไรผิดปกติไหม ปั๊บปั๊บปั๊บนะ ผมก็ไล่ส่องไปไปเรื่อยเดี๋ยวนะ ผมปรับกล้องให้มันชัดเท่ากันก่อนโอเค อ่ะ นี่ผมจะดู
เดี๋ยวข้างนอกประกันนี้ มาดูโทรศัพท์ค่ะ
ปั๊บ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  ก็อย่างน้อยคือตัวเนี้ยผมยืนยันได้ว่าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดซิงนะครับบอร์ดที่
โทรศัพท์นี่มันมันติดตั้งแอปไมโม
ยังไม่เคยซ่อม
แล้วบอกว่ามีแอปอะไรที่มัน
อ๋อไวรัสเหรอ
ไม่
เออถ้านั้นนั่นนั้นอันนั้นไม่ได้รับทำ
ไม่ทำเหรอคะ
ผมทำแต่ฮาร์ดแวร์พวกโปรแกรมที่เกี่ยวกับร้านพวกนี้ผมขายทิ้งไปหมดแล้ว
โอ้
ต้องลองไปดูที่ตรงนี้
โอเคครับมันมันเข้าไม่ได้
จ้ะ
เข้าไมโมไม่ได้ <laughs> ขอบคุณครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะเดี๋ยวเงี้ย <coughs> ที่ร้านผมคือ ผมรับซ่อมแต่ฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ผมไม่ได้รับทำไม่ว่าจะกรณีใดๆก็แล้วแต่นะครับ ยกเว้นแค่ อ่า โอเค อยากอัพ อัพ เอ่อ อัพ iOS ของ iPhone อย่างเงี้ย iPhone iPad อ่า อย่างเงี้ยผมทำให้นะครับ แต่เกี่ยวปลดรหัสหรืออะไรพวกนี้ผมไม่ได้รับทำ อ่า ตอนนี้คือด้วยสายมองด้วยสายตานะครับ จากด้านนอกยังไม่เจอปัญหานะ ยัง ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอะไรที่ดูผิดปกตินะครับ ที่ดูผิดปกติอย่างแรกเลยคือเนี่ย ตัวเนี้ยรูน็อตเนี่ย โดนเอาน็อตยาวไขลงไปนะครับ จนถึง layer บอร์ด แต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับอาการที่เป็นนะครับ โอเค ผมใช้ supply อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมปรับมิเตอร์ย่าน ไดโอดนะครับ นะ เดี๋ยวผมพยายามทำให้มันเห็นได้มากที่สุด อ่ะ ตอนนี้ผมปรับมิเตอร์ย่านไดโอดนะครับ หน้าจอที่มิเตอร์ขึ้นอยู่ว่า โอ แอล เราอยากรู้ว่าตัวเนี้ยช็อตที่ ไฟหลักชุดไหน ไฟหลักใน iPhone สำหรับ iPhone เจ็ด นะครับ จะมีอยู่แค่ VBAT VMain VBoost และ Speaker นะครับ ตอนเนี้ยในหัวผมคือตัวเนี้ยน่าจะช็อตที่ VMain แต่โอกาสที่จะช็อต VBAT มีไหมมี เราก็มาวัด จับมิเตอร์ย่านไดโอดนะครับ เอาปลายมิเตอร์เข็มแตะกัน มันดัง มาจับขั้วบวกขั้วลบ ไม่ดัง แปลว่า VBAT มันไม่ได้ช็อตนะครับ ถ้า VBAT ช็อตเรามิเตอร์ย่านไดโอดมาแตะที่ขั้วบวกขั้วลบ มันก็จะตีดขึ้นมาเหมือนกัน โอเค ทีนี้รู้แล้วล่ะว่า VMain ช็อต ผมลองต่อ supply เข้าไปแล้วผมลองหาจุดร้อน ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ ตรงนี้คือมันเป็น เอ่อ แป๊บนึงนะ ที่เหมือน ไอ้ตรงนี้จะร้อนอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมเจอที่ตรงนี้ ตรงนี้ร้อน อ่ะ ตรงนี้เจอว่าตรงนี้อุ่น ผมเอา supply ออก ผมเปิด สติกเกอร์ที่ sink นี้เลย เอาคัตเตอร์ไปไหนวะ อ่ะ จะเปิดสติกเกอร์ เอาความร้อนเป่าเขาหน่อย สามร้อยองศานะครับ วนๆ เป่าเพื่อให้กาว ความเป็นกาวของสติกเกอร์ มันมันมันคลายตัวนะครับ เป่าหรือไม่เป่านี่แทบแทบไม่มีผลเลยเพราะว่ากาวคือมัน มันติดไป ไม่หรอกและอย่างคือผมลอกไปถึงชั้นกาวด้วย อ่ะไม่เป็นไร โอ้โห เออ สภาพเครื่องเหมือนเออ เหมือนเคยโดนชื้นนะครับแต่ว่า ก็ ไม่ได้ผ่านการล้างนะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมล้างแถมให้ ใช้ Cool Easy Clean นะครับ กับแปรงสีฟันแห้งๆ ใช้แปรงขนสั้นอันนี้ก่อน มันจะขัดได้ดีกว่า เอาผ้า ผ้าเช็ดจอทำความสะอาดนะครับแล้วก็ จุ่ม Cool Easy Clean มาเช็ดทำความสะอาด ตอนเนี้ยผมเจอแล้วล่ะว่าในเนี้ย มันน่าจะร้อนอยู่ในแหละแอเรียนี้นะครับ อ่ะวิธีง่ายๆ ผมเอายางสนนะครับ ลมควันในจุดที่คิดว่ามันมี V-main วิ่งอยู่ เรียบร้อย อ่ะอันนี้คือผมลมลมยางสนไว้ทั่วแล้วนะ ทีนี้ผมเอาไฟ เข้าไปจิ้ม หรือไม่ก็ต่อ supply ก็ได้ แต่ต่อ supply เนี่ยมันจะมองเห็นได้ยากกว่า แต่ผมเอา เอ่อ supply นะครับ จิ้มเข้าไปในลาย V-main แป๊บนึงนะเปิดวงจรหน่อยจิ้มตรงไหน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูไปด้วยว่า ลาย V-main ที่ผมจิ้มอยู่ตรงไหน โอเค อ่ะ อันนี้คือ ลาย V-main นะครับ ดูจากชื่อตรงนี้ เนี่ย เนี่ย จุดแดงๆทั้งหมดเนี่ยคือเป็นลาย V-main ลาย V-main ก็คือเป็นลายไฟหลักนะครับ ที่เปลี่ยนจาก V-bat มาเป็น V-main นะครับ V-bat ก็คือแบตเตอรี่ พอเมื่อประกบขั้วแบตแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว มันจะต้องมาผ่าน MOSFET เพื่อแปลงไฟตัวนั้นกลายเป็น V-main เลี้ยงเครื่องนะครับ ส่วนรายละเอียดที่มันลึกกว่านี้ ถ้าลง Advanced อันนั้นคือเดี๋ยวผมอธิบายได้หมดนะครับ อันนี้คือให้เข้าใจว่า V-main ก็คือเป็นไฟหลักที่เลี้ยงเครื่องนะครับ อันนี้คือในส่วนตรงเนี้ย เนี่ยทั้งหมดเนี้ยในเนี้ยคือจุดที่อยู่ตรงที่ผมเปิดเปิดผ้าดำขึ้นมานะครับ จุดที่ผมจะจิ้ม V-main อ่าตรงไหนดี อ่าผมจิ้มที่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะ ผมจะเอาไฟไฟเข้ามากระแทกตรงนี้ แล้วเรามาดูว่ามันจะวาบขึ้นตรงไหน ชี้ดูก่อน จุดที่ผมจะจิ้มคือตรงนี้นะครับ เนี่ยหัว C ตัวนี้ ก็เอา supply นะครับ มาต่อกับปลายเข็ม supply ผมตั้งแรงดันที่ สามจุดแปด โวลต์อยู่แล้วนะครับ ก็คือเทียบเท่ากับประมาณไฟแบตนะครับ ไฟแบตเตอรี่ เวลาเราจะจิ้มให้เอาแดงจิ้มก่อน อย่าเอาดำไปจิ้มก่อนนะครับ นี่ผมเอาแดงมาจิ้มไว้ที่ที่หัว C ตัวนี้ แล้วดำจิ้มที่ ซิงค์ที่กาว เห็นยังครับว่ามันช็อตที่ขึ้นมาในที่ตัวไหน C ตัวนี้เท่านั้นเอง ให้ดูก่อนว่า C ตัวเนี้ยที่อยู่แนวขวางเนี่ย เนี่ย อันนี้คือเขาเรียกขวางขวางกับ ไอ ซี Power นะ ผมให้ดูจากวงจรนะว่ามันคือ line V-main นะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นี่ก็คือตัวนี้นะมันก็มันก็คือเป็น C ตัวหนึ่งที่กรองกระแสอยู่ใน V-main นะครับ ค่าของมันคือ สองจุดสอง ไมโครฟารัดนะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะช็อตเนี่ย ที่มันเสียขึ้นเองเนี่ย ก็เกิดได้จากอายุงานนะครับ หรือเกิดความร้อนใน area นั้นๆ จนตัวมันเสื่อมสภาพและช็อตไปเองนะ ก็จากการเปลี่ยนเอาออกด้วยปลายคัตเตอร์ยังมีก้นยังมีขอบของ C อยู่ในนั้น คือพยายามเคลียร์ออกให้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 หมดนะ อย่าง C ตัวเนี้ยถามว่าเอาออกแล้วไม่ใส่ได้ไหม ถ้าในวงจร V-main ในบางตัวที่เป็น C ตัวเล็กๆนี่คือได้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าในวงจรบางวงจรที่มี C จำนวนน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะ เราเอา C ออกมาเราจำเป็นจะต้องใส่คืน และยิ่งถ้าเป็น C ค่าสูงๆนะครับจำเป็นต้องใส่เข้าไปนะครับ อย่างตัวนี้ค่ามันแค่ สองจุดสอง ไมโครฟาราด ซึ่งถือว่าจริงๆตั้งแต่ซ่อมมาแล้ว C ตัวนี้ช็อตนี่คือผมน่าจะเจอตัวนี้เป็นอาจจะเป็นตัวที่สองหรือสามนะครับ น้อยส่วนมากจะเจอที่ C ตัวขนาดใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมล้างนี้ออกก่อน เพื่อให้เห็นว่าขา C ด้านล่าง มันไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันนะครับ ก็ตอนเคลียร์ออกอะไรเนี่ย พยายามระวังเรื่องของ layer ช็อตด้วยนะครับ ตัวนี้เอาจริงๆว่าถ้าเกิดว่าก่อน ก่อนที่ผมจะแกะงานเนี่ย ผมจะตีราคาก่อนเสมอ ตัวนี้จะต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่ตัวนี้คือผมตั้งใจไปแล้วแต่แรกว่าคืออ่าด้วยด้วยเหตุผลด้วยเหตุผลที่ที่ เอฟ ซี ท่านนี้เขียนมานะครับ ก็คือทำให้ลูกนะครับทำให้ลูก ผมถือว่าอันนี้คือก็เป็นเจตนาดีนะครับ มา นี้ผมลองเอามิเตอร์ ไม่ต้องเอามิเตอร์ เอา supply ไปต่อเลย เพื่อดูว่าตอนเนี้ยบอร์ดยังช็อตอยู่หรือเปล่า ไม่ช็อตละนะ supply ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มาลองกด on นะครับ ขา on ของ ไอโฟน เจ็ด Plus คือขาแรกขาเล็กด้านบนซ้ายนะครับ แตะกับ ground ground คือด้านหลังของแท้งนี้ เอาปลายหนึ่งแตะที่ขาบนซ้าย อีกปลายหนึ่งก็แตะที่ถัง ปั๊บ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งสาม ปล่อยมือ ถ้ากระแสรันขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสามแปด แปลว่าเครื่องเปิดติดแน่นอนอ่ะ ไป ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แล้ว อย่างเงี้ยแปลว่าเครื่องเปิดติดแน่นอน อ่ะ ผมพิสูจน์ด้วยการใส่จอแล้วเปิดให้ดูนะครับ สีตัวเมื่อกี้ถามว่าผมใส่ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าผมมองแล้วว่าบางทีการใส่ในจุดบางจุด มันอาจจะทำให้บอร์ดช้ำเกินไปนะ เพราะมันอยู่ติดกับ power แต่ถ้า C ตัวนั้นๆเป็น C ตัวใหญ่ ผมจะต้องใส่นะครับ ผมจะไม่ปล่อยไว้ เพราะค่าไมโครฟารัดยิ่งสูงเป็นการมันแปลว่ามันตัวมันทำหน้าที่กรองกระแสสูงนะครับ กรองกระแสจำนวนมากลง ground นะครับทำให้กระแสเรียบ อ่าอันนี้ผมต่อจอแล้ว ทีนี้มาลอง on เครื่องเพื่อดูว่าจอติดทัชสกรีนได้ ปั๊บ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันจะต้องไม่มีรูปบุคคลอยู่ที่จอนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรูปบุคคลผมขออนุญาตไม่ ไม่เอาออกสื่อนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปสาธารณะ ถ้าไม่ใช่รูปบุคคลอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูได้ โอเค ไม่ใช่รูปบุคคลครับ ไม่ได้ติดตั้งซิมการ์ดไว้นะ อย่างนี้ก็คือก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ทัชสกรีนได้ อ่ะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่า ผมขอไปดูเรื่องของความจุให้เขาหน่อย อยากรู้ว่าเท่าไหร่ อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ก็ถือว่าถ้าให้ ให้เด็ก ให้เด็กที่เอาไปใช้ในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและในการเรียนหนังสือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ผมถือว่าโอเคแล้วล่ะ สมน้ำสมเนื้อ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ก่อนจากกันนะครับ ผมฝากก่อนนะครับว่าเรื่องที่ผมบอกว่า สำหรับท่านที่ ทำไมเมื่อกี้ก็มันเหมือนมันร้อน เดี๋ยวขอ ขอต่อสะพายใหม่ก่อน ดูว่า อ่ะ ระหว่างนี้ผมขอพูดไปด้วย สำหรับนักเรียนนะครับ หรือว่า ทุกท่านแหละที่ มีความขัดสนในเรื่องของงบค่าใช้จ่ายในการซ่อมนะครับ ผมขอรายละเอียดของเครื่องนะครับ รายละเอียดของเครื่องแล้วก็ ที่มาที่ไปของอาการ สมมุติว่า เครื่องนั้นๆผมมองว่า จากสภาพที่ใช้งานมาคือใช้จนแบบว่ามันงอมสุดๆแล้ว ใช้มาจนแบบสมบุกสมบันแล้วเนี่ย แล้วก็ คือด้วยความที่ว่า ไม่มีงบพอที่จะไปเปลี่ยนเครื่องก็คือพยายามใช้อยู่ อย่างเงี้ยผมมองว่า เจตนาคือ โอเค คือตรงตรงตามที่ตรงตามปกที่แจ้งนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าส่ง ไอโฟน สิบสี่ มาของบซ่อม ห้าร้อย บาท อย่างนี้คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คือในในทุกวิชาชีพอะกว่าผมจะเรียนรู้ถึงในจุดบางจุดเนี่ย ผมลงทุนในในอะไรในบอร์ดเนี่ย ผมยอมผมกล้าพูดเลยว่า มากกว่าหกหลัก นะครับ ฉะนั้นคือบางอย่างคือมันเหมือนว่า มันเป็นความเป็นมืออาชีพของแต่ละคนนะที่เขาจะทำอ่ะเขาจะต้อง เอ่อลงทุนก่อนนะครับ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงที่อยู่ไว้ใน ในกับรายละเอียดนะครับ ลงไว้ในแคปลงไว้ใน ในหมายเหตุของของของ YouTube คลิปนี้แหละ ตัวนี้กระแสเหมือนมันสูงจัง ตอนกดติด อืม แต่โฮมกดได้ เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง แต่คือโดยปกติตรง ซี พี ยู เนี่ย ตรง ซี พี ยู เนี่ย อันนี้คือ ซี พี ยู นะครับ ถ้าตอนที่มันเพิ่งเปิดบูตครั้งแรกเนี่ย มันจะต้องมีความร้อนถูกต้องอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อมันรันจนถึงว่า กลายเป็นการ standby เนี่ย มันจะต้อง หายร้อนนะครับ ก็คือเราดูจากกระแสที่กินนั่นแหละ เปิดอันนี้ขึ้นมาก่อน เปิดไม่โทรหมด มันจะได้ ให้มันปิดหน้าจอ อ่ะล็อกหน้าจอแล้วเดี๋ยวดูกระแสว่ามันลง ถ้ามันลงมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นิดหน่อยก็ไม่มีปัญหา แต่กด on คือก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ากระแสมันมันไม่น่าจะกินแบตนะครับ ตอนกด on ไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดศูนย์หก ก็เป็นเป็นเอ่อกระแสเริ่มต้น อ้าว ทำไม I can connection เนี่ย แป๊บนึงนะ เออชอบ มาใหม่หายนะไอแอปอันนี้ อ่ะ เห็นนะกระแสลงไปนอนที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ พอกดปุ่มโฮมขึ้นมา ค่อยๆค่อยๆขึ้น นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือ มันก็เป็นปกติดี อันนี้ผมเช็คเบื้องต้นให้เรื่องของบอร์ดช็อตผมแก้ให้แล้วนะ แล้วก็ที่ว่าบอร์ดจะกินกระแสอะไรเนี่ยผมมองว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่เรื่องแบตเตอรี่ ผมจะเช็คให้ในทันที ผมเช็คไม่ได้นะครับ เพราะแบตเตอรี่สภาพก็โอเค เพียงแต่ว่าต้องไปลองใช้ ถ้า standby ใช้งานได้อ่าหนึ่งวันในการใช้งานปกติ แบบว่าก็มี เล่นโซเชียลถ่ายรูปอะไรเงี้ยดูคลิปแล้วมันอยู่ได้วันหนึ่งผมว่าถือว่าปกตินะครับ อ่ะที่เหลือผมก็แค่เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็ จะส่งคลิปให้ เจ้าของเครื่องเขาดูนะครับ ก็ถือว่าวันนี้อ่า หลังจากหายไปนานนะครับ ก็มาพบเจอกันใหม่ ก็ฝากไว้นะครับ เรื่องของ การอยากส่งซ่อมเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมลงที่อยู่อะไรไว้ให้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ แค่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ channel ผมให้คลิปผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ